ใหม่ยาสีฟันซิสเทมาสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปควิกแสบ ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟ ใหม่มิตซูบิชิมิราจ นีเวียเมน Total Anti Acne Oil Control Cooling Mud Foam The Next Crescendo คุณคือคนต่อไป รายการที่จะพาคุณตามติดทุกกิจกรรมในการสอดแสวงหานักร้องนำคนใหม่ให้กับวงดนตรีคุณภาพอย่าง Crescendo อัปเดตไฮไลท์ประจำวันให้คุณเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง และเต็มอิ่มกับทุกเรื่องราวของแคมเปญ The Next Crescendo ได้ ทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มทางช่อง GMM Music แห่งนี้ แม้ว่าการถอนตัวของจ๊อบและฮาร์ดอาจจะทำให้ใครหลาย ๆ คนผิดหวัง บางคนก็ถึงกับเสียดายเสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์ของทั้งคู่ แต่การค้นหานักร้องนำคนต่อไปของ Crescendo ก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป และในช่วงเวลาของการเตรียมการทดสอบให้กับผู้สมัครทั้ง 10 คนที่เหลือ ชายหนุ่มเสียงทรงพลังคนนี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น
พอ10คนตอนแรกกะว่าจะ10คนละ มาไปมาอยู่วันหนึ่งจังก็ส่งคลิปมาให้ใน Facebook ตอนคือว่า ดูนี้ยัง เราบอกยังไม่ได้ดูบอกคืออะไรเหรอเจ๋งดีลองเปิดดูดีแล้วก็เปิด
สวัสดีครับแคมป์ครับพุทธพชระแสงบุริมทิศ
กัดความคมให้จมลงลิ้น รักคือ จะฝืน
ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับสอน music technology เกี่ยวกับการทำเพลงการบันทึกเสียงนะครับ
ไป กว่า
ลองเปิดดูดีแล้วก็เปิด เจ๋งจริง เจ๋งจริงร้องดีร้องดี performance ดี แต่ว่ามันไป10แล้วแต่ว่าเจ๋งอะทำไงได้ ก็มา11ก็ได้
ดีแล้วล่ะที่เอาเขามาเพราะว่า
อืม
ดูแล้ว มีความสามารถ
เก่งเก่งเก่ง
น่าเข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้
ทำไมต้องใช้หน้ากากเจอกันก็สวมหน้ากากเอาดีแบบไว้ที่หน้าผากสอน
ก็ต้องไปดูกันว่าไอ้น้องคนเนี้ยคนที่เลือกเข้ามาจากคลิปที่แบบว่าโอเคดึงเข้ามาในเป็นกรณีอย่าง
อืม
อืม
เงี้ย
อืม
น้องเขาจะเป็นคือยังไงเขาก็ต้องผ่านไอ้การคัดเลือกเหมือนคนอื่น
ใช่ต้องผ่านกระบวนการเหมือนกันแต่แค่เรา
เหมือนคนอื่น
สะดุดตาเท่านั้นเองก็เลยเอาให้ดู
ไม่แน่อาจจะมามืด
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆ Crescendo แล้วก็ทางทีมงานทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสผมผ่านเข้ารอบเป็นคนที่ 11นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย ไม่ได้เป็นการแข่งขันเลยได้มาสนุกได้มาร้องกับวงที่เราชอบกับเพลงที่เราชอบ
เราได้ทราบที่มาที่ไปของคุณแคมป์กันแล้ว แบบทดสอบครั้งต่อไปของพวกเขาจะพิสดารและยากมากขนาดไหน เราไปฟังกติกาพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
คือวงเรามันเป็น improvisation ก็เลยจะให้เป็น battle ทีละคนน่ะ เอาน้องเนี่ยขึ้นมาแล้วเรา4คน แล้วจับฉลาก
จับฉลากเรื่อง
จับฉลากเป็นชื่อ4คนเรา เรียงลำดับได้ใครก่อนใครหลัง อาจจะเป็นบอสจังนอแชมป์
อันนี้คือ
แล้วก็ทีละคนทีละคน
ไม่เกี่ยวกับที่เขามาที่ร้องเพลงช้าเพลงเร็วที่เขา
ไม่อันนี้คือการเอาจะ test เรื่องการตัดสินใจเฉพาะหน้า การ improvisation และดูเรื่องการจอยกลุ่ม เชื่อไหมว่าคนเสียงดีบางคนลกแน่นอน
พวกนักร้องอ่ะมันมีส่วนน้อยที่แบบว่าจะ สไตล์เนี้ย
มันไม่ใช่บรรยากาศของการ
มันไม่ยากไปหรอ
เอาต้องยากดิมันเป็นสิ่ง
มันก็จะทดสอบเรื่องก็ดีนะพี่ทดสอบเรื่องการได้ยินว่าเวลาเล่นอะไรออกไปแล้วการได้ยินแล้วมันที่จะตอบสนองส่งเสียงออกมาร้องแจมกว่าเรา
มันไม่ยากไปใช่ไหม
ยากดิ
ไม่ให้พวกเราเนี่ย
ก็สำหรับ 5 คนสุดท้ายที่จะได้ไปขึ้นเวที Big Mountain นะครับ ก็อดตื่นเต้นแทนไม่ได้ อันนี้ขอแสดงความยินดีล่วงหน้า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะ ขอให้ทำให้เต็มที่
สำหรับซิงเกิลพิเศษในวาระที่ทางวงจะมีนักร้องนำคนใหม่ แล้วให้พี่เป็นคนเขียนเพลงก็รู้สึกว่าดีใจเพราะถือว่าโอเค ทางน้องๆก็ให้เกียรติพี่ พี่ก็รู้สึกว่าอยากทำงานที่มีคุณภาพกับวงดนตรีที่มีคุณภาพมากที่สุดอีกวงหนึ่งในประเทศไทย